ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่ที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน
เอฟ ซีขนส่งน้อยเพชรลำเพลินค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะพี่น้องคะเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ
มาติดตามกันอย่างติดๆครับพี่น้อง สำหรับ กระแสที่ลงมาแรงตอนนี้ นั่นก็คือ
ตอนนี้นะคะเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เป็ดน้อย ยินมาเป็ดน้อยเดินทางเข้ามาที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน ครับตอนนี้คุณเอ็ดกันจร ดำเนินการสดๆพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็ดน้อยมาฮอดสำนักงานเพชรลำเพลินแล้วหรือไปไปว่ากันนะพี่น้อง
โอเค ไปเนี่ยเอา กดต่อเลยนะถ้าจะได้กดต่อเลย แล้วพี่จะขี่มอเตอร์ไซค์มา โอ้รับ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 เดี๋ยวกด
อืมเป็นเบื้องหลังของการโหนกระสวยบ่หญิง
ลงไปนั่น
ลงแล้ว
นิสัยดีว่านิสัยเสียดี
เป็นเบื้องหลังของการโหนกระสวย
ผมมีมารยาทซะเหลือเกินบอกใครจะว่าร่ำกันบริยานกันได้ลื่นนะวะเนาะ มันสิได้ลงอยู่จะใส่ยานกันได้ลื่นเขาบอกว่าเออเฮาตัวนี้ตัวนี้ลงก่อนแล้วจังค่อยมาลงปึ้มพร้อมกันน่ะนะว่าน้องเขามาแล้ว
ปึ้มกับปึ้มเบิร์ดช่องนั้นเขายังไลฟ์สดผุนเนาะมันก็สิเป็นอิหยัง
ใจบ่ เอาเขาถ่ายคลิปที่สองอันนั้น
อันนั้นก็ไลฟ์สดพร้อมของพ่อไลฟ์สดช่วงท้ายพร้อม
ถามมัน บ่ได้อะไรเพิ่นถ่ายคลิปจังว่าเนาะเพิ่นก็มาขึ้นมันสิออกไปเนี่ยนะ
เออนั่นล่ะเพิ่นขึ้นไลฟ์สดนั่นล่ะตอนนั้นล่ะ
เราลายจะเถียงกันจะเป็นดาหมา
ตามมา ไม่เป็นน้องเอาเรียนมาหัวกันซื่อๆแหละพี่น้องบ่ซีเรียสดอกนะครับ
แมน
เอ้ยมันมากันซื่อ
เอาเนี่ยบอกเนี่ยบอกเขาจะมาแต่พูด
เอาเบื้องหลังการถ่ายทำ
โอ้
โหนกระสวยของเพิ่น
โอ้ ยืนอยู่นี่จะไปถือแดดเด้อ ห้าที่สามสองหนึ่งละกดเด้อ
บ่เลยมาจากคุณ อย่าบอกเจ้าชุงอย่าบอกมึงเจ้าทางคุณ เจ้าพี่แม่บอกพี่แม่พี่แม่ยางไปทางนี้
ว้ายอย่าแย่มาใกล้กล้องไปที่ล่ะ
เอ้าเนาะ
เอ้า
ห้าเดียวกินคน ไปไหมไปไหม
<laughs> บอกเอฟยางมากลับหลังโทษโทษโทษ
คือคือเขาสิมานี่นะ
เพิ่นกำลังได้รายการ
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมสิทธิชัยหลอยครับวันนี้ได้ไปนำพาเป็ดน้อยมาแล้วครับท่านครับหลังจากที่ท่านรอคอยตั้งนานครับวันนี้เป็ดน้อยมาถึงสำนักงานแล้วครับทุกท่านถามมาแล้วกันว่าอยากเจอตัวจริงตัวเป็นๆของเป็ดน้อยมาแล้วครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยหลอยครับ
ครับท่านครับ
ไหนว่าท่านนำเป็ดมาที่สำนักงานเทพล
เป็ดน้อยตอนนี้มาแล้วครับท่านครับมาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวท่านจะได้ดูครับชี้ชัดเลยครับผมว่าตอนนี้เป็ดน้อยมาถึงณจุดจุดนี้แล้วเรามาจับตาดูกันเลยนะครับ
อยู่ไหน โอ้เป็ดน้อยมาถึงสำนักงานครับพี่น้อง
เป็ดน้อย เป็ดน้อยมาถึงแล้วครับท่านครับหลังจากที่ท่านรอคอยมานานแสนนานครับผมยัง
โอ้ย
เป็ดน้อย
เป็ดน้อยใส่อย่างจังสี
กับเป็ดน้อยตัวนี้มึงว่าห่านสับ
โอ้ยอันบอกอยู่นี่คนแม่สาวคำลาเป็ดน้อยนั่นแหม่
สาวคำลาเป็ดน้อยใส่เอกอันนี้เป็ดน้อยสิซื้อมาให้เพิ่น
โอ้
เพิ่นได้สายาเป็ดน้อยจากแม่สุภาพแฟนคลับ
ว้า
เอฟ ซี ก็ถามหาเป็ดน้อยเป็ดน้อยก็เลยไปซื้อเป็ดน้อยแต่มาไว้ให้เพิ่นมือวันที่ยี่สิบเข้าเพิ่นมาแล้วเขาก็ไปมอบเพิ่นนี่สาวคำลาสายาเป็ดน้อยข่อยก็ได้เป็ดน้อยมามันผิดสมอนี่นี่แหละเป็ดน้อย มึงว่าเป็ดไงสมอเดี๋ยวนี้
นี่ เออเขาเรียกว่ามันใกล้จด
หามเอ้ย
เอาใกล้ไปน้ำอีกบ่หัน
นี่แหละ ใครเบาแต่เป็ด
เอา
ชี้ชัดๆครับพี่น้องครับว่าเราได้เป็ดน้อยมาจริงๆครับมาถึงสำนักงานเป็ดลำเบิดเรียบร้อยครับนี่คือเป็ดน้อยครับ มึงเห็นเป็นห่านสมอง
ขอ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยเทคเดียว
นี่นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้คอยเบิ่งเป็ดหน่อยให้คอยเบิ่งเป็ดหน่อยดู
ตัวตัวเด้อตัวเด้อตัวเด้อ ตัวเด้อตีหัว
เอาเป็ดหน่อยมาเบิ่ง
คือมันไปตามมุกว่าตัว
ดีมากดีมาก
เออมันไปตามมุก
ดีมากดีมากดีมาก
อืม เป็ด
เป็นหน่อยครับเป็นหน่อย
ของขวัญเป็ดหน่อยติ
เฝ้าตัดแล้วเลยเด้อ เจ้าตัดเลย
ว่าขวัญเป็ดหน่อย ของขวัญเป็ดหน่อยวันที่เก้าดิตินี่
เออ ข่อยลงทุนอันสองร้อยห้าสิบพุ่นนี่ ข่อยไปซื้อมาข่อยว่าอาจารย์เลยว่าเฮาซื้อมาไทยคอนเทนต์เพิ่นพาเขามาควานบัดว่าไปหยัง
ได้ ได้หัวได้หัว
อันก็เลยว่าเออคันมันเป็นกับผู้ความสินพนาว่ากันสิมอบให้เขาเจ้าเลยล่ะ
เอาเอา
เอาหามเอ้ยบ่ทันได้ใช้อยู่ห้างควานแล้ว เดี๋ยวสิไปมอบให้สาวคำลามือวันนั้น
เศร้าเก้า
วันนี้เยอะเก้าวันนี้เยอะเก้า
เก้าเก้า
วันที่ยี่สิบเก้ามื้อนั้นเลย
ไปเอาไปดังต่อหย่อนหน่อยนึง
นะ
ไปดังคุยกันเข้าหนึ่งเดี๋ยวไปเอาเอาเป็ดเอาเป็ดเสียงไว้ก่อนเด้ออะไรคอนเทนต์เด้อครับเด้อ
อืม เออคอนเทนต์มันบ่คอนเทนต์บ่
ไปทั้งผุดคือเอาครับผมมีอย่างให้เบิ่งนะครับ
<coughs> ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์กันครับพี่น้องค่ะ <laughs> เป็นช็อตเป็นช็อตไปนะคะอ้อ
โอ้ตัวเนาะ อันนี้เริ่มต้นนี้นี่
<laughs>
วันสิไปเอาเป็ดหน่อยนี่นี่
อ๋อก่อนสิไปเอาเป็ดน้อย
เออวันสิไปเอิ้นเป็ดหน่อยนี่
เออ
ครับ เออนี่ละ เกินหัวคือเอาล่ะครับโหนกระสวยวันนี้ อยู่กับสุทธิชัยหลอย ใส่ละผู้ไทยก่อน นั่น
คำเบล
เอาเอาสิแล้วเอาสิแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับมาพบกับเรารายการโหนกระสวย กับเอ็ดดี้กันจร ดำเนินรายการในขณะนี้
ครับผมสิทธิชัยหลอยครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเป็ดน้อย เป็ดน้อยคืออะไรครับตอนนี้ข่าวร่ามาแรงแฟนๆกับ เอฟ ซี ก็อยากจะรู้อยากจะเห็นเรื่องเป็ดน้อยเพื่อไม่การเสียเวลาพวกเราจากรายการโหนกระสวยจะพาไปดูเป็ดน้อยมาถึงแล้วเดี๋ยวข้าจะไปรับเองนะจ๊ะ
โอเค
ไปเลย
ต้อมเนี่ย
อืม หัวมัน
หัวมันบ่ หัว หัวมันนั่นบ่
หัวมันหัวมัน
โอ้โหโอ้โหนี่แบบนี้ก็ได้เนาะได้หัวเสยวะ
หัวมันหัวมันอะไรเป็นหัวมัน
ผมหายไหมเด้อ
ได้จ้ะ
ได้หัวได้หัวพี่น้องได้หัว ฝ่าวลงเด้อก่อนสิลงคลิปนี่ฝ่าวลงฝ่าวลง
เอา อันนี้มันเป็นคลิปสั่นเป็นคลิปตลกที่ห้า
อืม คลิปสั่นคลิปเฮห้า
หนึ่ง
แก้ว แก้วดีแก้วดี ใส่ นี่บ่
แมนสองอันเท่านั้น
ตัดต่อนี่บ่
แมน
โอ้สองอันเอามาตัดต่อใส่กันเอาตัวหลังมาตัดต่อใส่ตัวหน้า
แมนแล้วจ้ะ
เอาอันมอเตอร์ไซค์เขาคือบอกเก็บให้เขาล่ะค่ะขี่มาล่ะก็ได้ใส่แล้วก็เก็บให้เขาแม่ค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์พายล่ะเฮ้ย
คือมาตันทางคักแท้ผู้ใหญ่บ้านขี่มานี่สิบ่อันมุนไปผุนบ่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ผู้ใดล่ะคือบ่มีอันเลยเนี่ย
เออสตาร์ทตีนค่ะสตาร์ทมือบ่ได้ค่ะ
อยู่ดากกัน เอามันหลบแบบไม่ยึดก่อน
<laughs> จะแม่นซุ่มเจ้าเนาะโอ้ย
มันต้องได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์อีกนะ
อืมถ้าเสียงเอฟเอ็มมันจะเป็นแต่หัวบ่
ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะ
คือตัวแรกอะแม่นบ่ค่ะ
ค่ะค่ะขออนุญาตถอดเสื้อก่อนห้อนเนียง
<coughs> นี่แหละครับบรรยากาศทั่วไปในสำนักงานเนาะพี่น้องเนาะม่วนเฮฮาปาร์ตี้เนาะพี่น้องเฮาเว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนกันหาแรงเทียผู้บ่ฮู้จักก็ว่าซุมาเฮาหายกันบ่แม่นเด้อค่ะเว้าหยอกกันซื่อๆเด้อพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ สำนักงานกะแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะเนาะเฮาก็บ่ทันได้อั่นมีหยังแต่ว่าเฮาอบอุ่นเด้ค่ะพี่น้องอบอุ่นมากนะคะน้องเป็ดน้อยก็มาหาปู่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะน้องมาอันนี้ครอบปู่เรียบร้อยแล้วสิมาสร้างมาแปลงอยู่นี่โอ้เว้ามาคือขนลุกน้อสาธุเด้อปู่เอ้ยนะคะโอ้ยปู่รับรู้บักคักพี่น้องเฮาย่างมาขนลุกเงิบๆเฮาสิเด่นสิดีสิดังไปหน้ากะอืมเนาะอยู่สู้เฮาขึ้นว่าซั่นนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ขนส่งสิลงไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอให้พี่น้องจงโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ